เฮ้ยน้อง ต้นอะไรวะน่ะในสวนเองเนี่ย
ต้น Candy blossom ครับ
เอาดีมีกี่ต้นน่ะน้อง
นับดูครับมีตา
โอ้โหถามดีๆครับน้องถามดีๆ
ไหนครับมานับมาหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
หนึ่ง
เนี่ยสองเนี่ย
สอง
ตัวนี้ใหญ่สุดเนี่ยสาม
สาม <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ใหญ่สุดนะอันนี้ครับต้นที่สี่โอ้โห
มีห้าต้นครับ
ไหนต้นที่ห้าครับ
นี่ครับ
โอ้ยมีห้าต้นว่าแต่เองเห็นอะไรไหม
เห็นครับ
เห็นอะไร
เห็นป้ายครับ
<laughs> นี่ครับทุกคนหันไปสวนตรงข้ามของน้องตุ้ยนุ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นไงน้อง
เอามาจากไหนอ่ะ
Candy Blossom ไม่อยากจะโม้ครับทุกคน
โอ้อยากได้อีกอ่ะ
มาแล้วว่ะแล้วบอกเลยเองมีห้าต้นพี่ไม่ขอขิงนะแต่ว่าพี่มีหกต้นว่ะน้อง
อะไรนะครับ
มีหกต้น
แล้วทำไมแล้วยังไงต่อ
<laughs> ไม่ได้ขิงครับน้องนี่ครับต้นแรกต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สาม นี่ครับต้นที่สี่โอ้โหของเองกับพี่ใครใหญ่กว่ากันวะน้อง
ต้องยกให้เฮียเลยครับ
นี่ต้นที่ห้าแล้วก็ต้นที่หกนะทุกคนโอ้โหต้นใหญ่ได้แค่ต้นเดียวเหมือนน้องตุ้ยนุ้ยเลยนะทำไมที่เหลือมันได้กากๆมันเกี่ยวที่ดวงหรือว่ามันจำกัดต้นใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่จำกัดครับอยู่ที่ดวงครับ
โอ้สงสัยน่าจะดวงเกลือนะต้องบอกนะทุกคนพี่ก็ได้ทำการซื้อรหัสนี้มานะผมรหัสที่มีต้น Candy Blossom นะจากน้องคนนี้ในเฟซเลย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าที่พี่ซื้อมาเนี่ยคือพี่อยากได้ต้น Candy Blossom มากแต่ว่าจริงๆอ่ะรหัสหลักพี่เนี่ยตามจริงต้องมีนะทุกคนแต่ว่ามันมีคนชวนไอคนนี้เลยนี่ตุ้ยนุ้ยเนี่ยมาชวนพี่เล่นเมื่อ2เดือน3เดือนก่อน
ใช่ครับช่วยตั้งแต่คนเล่นไม่เยอะ
แต่ แล้วพี่ตอบไปว่า
ไม่เล่นครับ
ตอนนั้นรันบล็อกปินอยู่ก็เลยไม่ได้เล่นนะทุกคนมาเข้าเรื่องเลยทุกคนพี่ซื้อรหัสนี้มาก็ต้องบอกนะครับว่าสวนของน้องเขาก็มีอะไรบ้างไหนไปดูดิโหนอกจาก Candy Blossom นะเรามาดูตรงนี้ก่อนที่ไม่ใช่ต้นไม้ <laughs> นี่ศาลเจ้าอันเล็กเนี่ยพอเข้าใจอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
อะไรครับ
<laughs> น้องเขาทำศาลเอาไว้ไหว้นะทุกคนโหอันนี้น่าจะเป็นของแรหรือเปล่าเนี่ยของทองคำเนี่ย
ไม่ใช่ครับของตกแต่งครับ
<laughs> ไว้ก่อนเลยมุกนี้ไปเล่นตรงนู้นไปศาลตรงนี้รื้อดีไหมเนี่ยรื้อดีไหมหรือเก็บไว้ดี
โอ้ชอบเรือครับลื้อเลยครับ
ไว้ก่อนแล้วกันพี่ว่ามันสวยอยู่หนึ่งครับถามพอเป็นพิธี
ถามทำไมครับ
นี่ครับอีกอย่างหนึ่งนะผมที่รู้สึกว่าดีพอสมควรก็คือนี่ครับต้นถั่วทองคำและดูครับโห <laughs> อันบะเอกอะฮัลโหลน้องดูดิถั่วยักษ์ว่ะถั่วยักษ์
มองไม่เห็นอ่ะอันเล็กเกิน
โอ้โหร้องอันเล็ก ใหญ่อย่างเดียวไม่พอทุกคนแล้วแบบเรืองแสงเนี่ยประเด็นอะถ้าพี่เก็บมาเองว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนวะน่ะ
น่าจะเท่าของผมอะครับ
โอ๊ยโอ๊ยหมายถึงอะไรครับเนี่ย
หมายถึงต้นแคนดี้ครับ
อ๋อหมายถึงต้นแคนดี้นะแล้วไปเอาล่ะทุกคนในสวนข้างหลังนี่พี่รู้สึกว่ามันมีแต่ต้นกากๆอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ครับอันนี้อะไรเนี่ย Purple Dahlia ลั่นเลยแล้วกันนี่ครับไปของกาก้
โอ ไม่
แล้วทำไมเราไม่เก็บก่อนวะ มีที่เก็บหรือเปล่า
นี่แหละครับคนแก่ก็อย่างนี้แหละ
นี่เอ้ยมีที่เก็บอยู่โอ้โหดูปากดูปากบอกแก
<laughs>
นี่ครับต้น Ember Lily ลั่นเลยแล้วกันไปครับโดน ถอนทิ้งให้หมดจังหวะนี้ครับต้นองุ่นหุ้ยสวยดีอ่ะเก็บก่อนเก็บเสร็จแล้วจังหวะนี้ไปครับถอนให้หมดเฮ้ย <laughs> แล้วมันอยู่ใกล้ candy เดี๋ยวเกือบนะเกือบนะแป๊บนึงนะทุกคนพี่ว่าเราย้าย candy blossom ไปรวมกันดีกว่าเดี๋ยวได้ลั่นแบบคลิปฝรั่งนะที่กดผิดอ่ะกะจะถอนต้นอื่นโดนต้น candy blossom หายหมดเลยนะไว้ก่อนเลยโอเคเก็บเสร็จก็ลั่นเลยนี่ครับบอกเลยครับว่าเราก็เก็บกันยาวๆนะเก็บกันเร็วๆไปโอ้โหแล้วฝั่งนี้ต้นถั่วอย่างเยอะน้อง ลั่นแล้วก็ไปครับต้นถั่ว
ไปเลย
ไปครับถั่วเก็บเสร็จลั่นอันนี้ก็เก็บแล้วเก็บเสร็จลั่นไปกันแบบเร็วๆไปกันแบบเร็วๆไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนลั่นเลยเก็บเสร็จลั่นโอ้โหต้นถั่วเยอะมากนะรหัสนี้โอ้โหไปหมดแล้วทุกคนส่วนต้นพริกก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะนั้นเราจะลั่นไปเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงไปครับไม่คงไม่เก็บละโอเคคร่าวๆนะฮะตอนนี้เริ่มโล่งแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองไปขายของในตัวก่อนหลังจากที่เก็บมาขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ไปครับโอ้โห539 ล้านเองเหรอไว้ก่อนเลยได้น้อยมากอันนี้ต้นอะไรเนี่ย Moon Mango โอ้โหแล้วผลยังใหญ่อันนี้เก็บไว้ไหมน้องหรือว่าขายทิ้งดีเอ้หรือ Moon Mango น่ะอุ้ยขายเลยเหรอหมายถึงว่าถอนเลยนะถอนต้นเลยเหรอนะ
ไม่ อันไหนครับ ขายหมดเลยครับ ถอนหมดเลยครับ
เอาดีเอ็งก็โหดร้ายจังอ่ะถอนใช่ไหม
ใช่ครับ ไร้ประโยชน์ครับ
โอ้โหดูครับแล้วดูตุ้ยนุ้ยพูดถ้าน้องพูดมาอย่างนี้ได้เดี๋ยวขอเก็บให้หมดก่อน
ถอนเลย
มาครับเก็บหมดแล้วเราก็ลั่นไป Moon Mango ที่ว่า rare ตอนนี้ไม่ rare อีกต่อไปแล้ว
โอ้โน
ไปครับ อุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไปครับไม่สนละทุกคน จะกี่ต้นพี่บอกแล้วไม่มีอะไรโหดเท่า candy blossom แล้วในเวลานี้ ไปครับไม่รู้กี่ต้นโอ้โหแล้ว Moon Melon น่ะน้อง
เก็บหมดเลยครับ
ลั่นไป Moon Melon กด E ค้างครับทุกคน
ฟินๆเลยอีกครั้งเนี่ย
ลั่นไปลั่นไปโอ้โหเยอะมากทุกคนสำหรับ Moon Melon ไปไปไปโอ้โหพี่ว่าน่าจะได้ประมาณ10,000 ล้านหรือเปล่าโอ้เก็บไม่ได้ละเดี๋ยวเราลองขายก่อนนะทุกคนรอบนี้น่าจะได้มาเยอะพอสมควร1,000 ล้านไปอุ้ย16,000 ล้านโอเคได้อยู่ไปครับ เมื่อกี้ถือพวกเข้ามานะแล้วต้น candy รออยู่ด้วยเกือบนะเกือบได้ลั่นเกือบได้ถอนต้นไม้นะไม่แล้ว Moon Melon นี่ต้องถอนรากถอนโคนไหมเนี่ยหรือว่าต้องเก็บไว้อยู่
ถอนหมดเลยเอาลง
อุ้ยเอาดีไม่เก็บด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ได้ถ้าน้องหัวมาพี่ลั่นเลย
โอ้ย
พี่พูดจริงคำไหนคำนั้น
ไปลั่นไป
แลด้วยนะ
ตู้
Moon Melon อ่ะไม่มีอีเวนต์กลับมาแล้วทุกคนแต่เราไม่สนครับเราจะลั่นอันนี้เก็บไว้ไหมเนี่ยไอสายล่อฟ้า
<laughs> เก็บไว้ครับเก็บไว้ทำพิธี
<laughs> เก็บไว้ทำพิธี
เก็บไว้พอเป็นพิธีครับ
ไว้ก่อนเลยมาแล้วก็ลั่นไปครับ moon melon โอ้โห moon melon เยอะมากด้วยนะรหัสเนี้ยแต่ก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรเรา candy only เท่านั้นไว้ก่อนเลยสำหรับต้นอื่นไปครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เคลียร์สวนของเราเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือต้นถั่วทองคำ1ต้นแล้วก็ candy blossom อีก6ต้นนะทุกคนมาน้องเดี๋ยวเราจะมาลองทำการเคลียร์สวนแล้วลองทำ bug ดูดีไหมอยากได้ต้นใหญ่ๆแบบเองอ่ะผลใหญ่ๆอ่ะทำสอนพี่ทำหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้โหดูดิใจร้ายนะนี่งกนะนี่ขี้งกจังอ่ะ เฮ้ยดูเสียงคำ
อะไร
โอ้โหมันเริ่มเลยนะมันเริ่มเลยนะก่อนอื่นเลยทุกคนเราไปซื้อที่เก็บผลก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเราเก็บไม่หมดนะนี่ครับก็ลั่นไปมี6อันก็ลั่นไป6ต้นนะทุกคน นี่ครับเราก็เก็บหมดแล้วนะสำหรับ Candy Blossom เดี๋ยวเราลองขายดูดีกว่า Candy นะเราเก็บมาได้ทั้งหมดกี่อันโอ้โหในตัวเยอะพอสมควรมาดูครับว่าขายหมดนี่จะได้เท่าไหร่สำหรับ Candy Blossom 6ต้นไปครับ แค่ candy 6ต้น
โอ้ my gosh
21,000 ล้าน มาน้องมาน้องเราต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ย
เตรียมใจครับ
เฮ้ยเอาดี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  สาระนิดนึงสาระนิดนึงต้องย้ายต้นมาที่เดียวกันไหม
<laughs> เตรียม ใช่ครับใช่ครับ
โอเคได้
จะได้คุ้ม
เดี๋ยวเราย้ายต้นมาก่อนนะทุกคนแฮ่เกือบกดที่ถอนนะเรามาปลูกโซนข้างหลังดีกว่าเท่ๆโอ้ยเอ้าเมื่อกี้เก็บไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันอ๋ออันนี้ล็อกหัวใจไว้อยู่อันนี้เขาติดหัวใจไว้ติด6สถานะไปเดี๋ยวเราลองไปลั่นดูนะน้องเขาล็อกหัวใจไว้เดี๋ยวเราลองขายดีได้เท่าไหร่ไปครับ 2,700 ล้านยังไม่เท่าไหร่เราจะเอาไปไว้หลังสวนให้หมดนะทุกคนตรงนี้เลยโอเคแล้วไงต่อน้อง
สปริงเกอร์ครับ
ปิงเกอร์โอเค advance ไม่มีว่ะ advance
โอ้
basic ก็ไม่มีอะโหล
มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
น่าจะใช้หมดแล้วหรือเปล่ามาทุกคน <laughs> godly กี่อันน้อง
สองอันไป
ไปครับลั่นๆไปแล้วออกเลยนะ
ไป
ออกเกมเจอกันอีกครึ่งชั่วโมง
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้พี่ก็กลับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาหันหลังลุ้นกันดีกว่าว่าจะใหญ่กว่าของตุ้ยนุ้ยไหมนี่ครับของตุ้ยนุ้ยก็โอ้โหใหญ่พอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า candy blossom ของเราจะใหญ่เท่าของตุ้ยนุ้ยหรือเปล่า3 2 1โอ้ย
เหี้ยใหญ่กว่าอีกอ่ะ
เอาด
โคตีรใหญ่อ่ะ
ต้องบอกนะทุกคนว่าตอนเนี้ยตุ้ยนุ้ยก็ไปนอนแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน40ต้องรีบนอนแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะแต่ว่าตอนนี้คนที่เล่นรหัสน้องตุ้ยนุ้ยอยู่ก็คือน้องวีนั่นเองอันนี้ใหญ่กว่าตุ้ยนุ้ยอีกเหรอเนี่ย
200 โอ้200 กิโลได้เนี่ย
โอ้โหงานลั่นนะทุกคนอันนี้แบบบึ้มบึ้มอ่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตกิฟนะ
อย่าอย่าน้องอย่าอย่าอันนี้แบบโคตรเวอร์อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูนะครับอันใหญ่สุดของสวนตุ้ยนุ้ย
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเทียบได้เลย
ใช่หรือเปล่าอันข้างหลังหรือเปล่าที่มันใหญ่ๆน่ะเนี่ยอันเนี้ยอุ้ย
เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยใหญ่สุดเนี่ย
อันไหนใหญ่สุด อุ้ยอันนี้ใหญ่ใหญ่นะ
แต่เทียบไม่ติดกับของพี่เลย
<laughs> อันนี้ก็ใหญ่แล้วอันนี้น่าจะใหญ่สุดในสวนแล้วนะเดี๋ยวดูของพี่ดิโอ้ อันนี้ลั่นนะเนี่ยลั่นไปฮัลโหลแล้วติดทองด้วยเนี่ยเอ็งว่ากี่โลวะ
ผมว่าโอ้โห200 โลขึ้นน่ะ
ใครรู้ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยแล้วกันว่ากี่โลนะเดี๋ยวคลิปหน้านะพี่จะลองเอาแลคคูนมาขโมยดูนะว่าผลแคนดี้ลูกเนี้ยมันกี่โลกันนะทุกคน
อันด้านในนี่เนี่ยติดเรนโบว์เนี่ย
อุ้ยมีติด rainbow ด้วยนี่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 อยู่อันนี้เลยครับนี่ติด rainbow โอ้โหลั่นนะดูดิใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะบางทุกอันเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยงานลั่นจัดถือว่าบัคนี้ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนก็ลองไปหาทำกันได้โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย